สวัสดีครับ มาศึกษาเรียนรู้วัตถุมงคลหลวงปู่แสง ญาณวโรนะครับ วัดป่าดงสว่างธรรมด้วยกันนะครับ นี่คือพระกริ่งจักรวาลนะครับ ได้จัดสร้างขึ้นเนื่องด้วยวาระที่องค์หลวงปู่แสงนะครับ ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลเปิดสามแดนโลกธาตุนะครับ นี่นะฮะ ในวันเสาร์ที่ 2 พฤษภาคมนะครับ 2558 เนาะ ที่วัดป่าดงสว่างธรรมนะครับ จังหวัดยโสธรนะฮะ นี่เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ นี่นะครับ ก้นทองแดงนะครับ ดูชัดๆนะครับ ก้นทองแดงนะครับ จะให้ดูชัดๆนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ต่อโค้ดรันเลขชัดเจนนะครับ นะฮะ นี่นะครับ งดงามจริงๆนะครับ พระกริ่งจักรวาลนะครับ ฝากกดติดตาม YouTube ให้ผมด้วยนะครับผม <laughs> นะครับ ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ